เมื่อโจรอัจฉริยะด้านการถอดรหัสตู้เซฟต้องการที่จะวางมือและมาทำงานเป็นคนธรรมดา แต่ทว่าเพื่อนที่เคยร่วมงานกับเขาก็มาเสนองานงานหนึ่งให้ถ้าหากปล้นสำเร็จพวกเขาจะได้เงินไปหลายล้านดอลลาร์ อัจฉริยะคนนี้จึงต้องวางแผนปล้นที่ดีที่สุด เพื่อไปปล้นสถานที่ที่ปลอดภัยที่สุด และนี่คือหนังเรื่อง The Score พารหัสปล้นเหนือเมฆเรื่องมาที่คฤหาสน์หลังใหญ่หลังหนึ่งตอนนี้กำลังมีปาร์ตี้กันอยู่แต่ภายในห้องทำงานของคฤหาสน์หลังนี้มันมีตู้เซฟอยู่หนึ่งตู้ที่เต็มไปด้วยเพชรและอัจฉริยะนักปล้นของเรานิกเวย์ก็กำลังปล้นตู้เซฟตู้นี้อยู่ไม่มีตู้เซฟไหนที่เขาไม่สามารถปล้นได้และตู้นี้ก็เช่นกันแต่ในตอนที่เขาเปิดประตูเซฟได้ก็ได้มีชายหญิงคู่หนึ่งเข้ามาพลอดรักกันภายในห้องนี้ระหว่างที่กำลังเข้าด้ายเข้าเข็มผู้หญิงก็บอกว่าอยากสูบบุหรี่ทำให้ผู้ชายนั้นอารมณ์เสียและเดินออกไประหว่างที่เธอสูบบุหรี่อยู่เธอก็ได้เหลือบมาเห็นเครื่องมือการปล้นของนิกที่เขานั้นเก็บไม่ทันที่ทั้งสองคนเข้ามานิกใช้โอกาสนี้จับตัวเธอเอาไว้หันตัวเธอเข้ากำแพงและบอกว่าห้ามหันกลับมาจากนั้นนิกก็รีบหยิบเครื่องเพชรและรีบหนีออกไปจากคฤหาสน์หลังนี้เขาขับรถมาจอดไว้ข้างทางมีทีมงานมาดึงสติกเกอร์ออกจากรถจากนั้นตัวเขาและเพื่อนอีกคนหนึ่งก็ขึ้นเรือขับหนีออกไปอีกทีก่อนที่จะมาจอดที่เมืองข้างๆขับรถเข้าไปภายในตัวเมืองและเปลี่ยนรถอีกคันหนึ่งและขับรถคันนี้ไปที่ลานจอดรถพร้อมกับเปลี่ยนรถอีกคันจากนั้นก็ขับรถที่เปลี่ยนล่าสุดกลับมาที่บ้านเมื่อพักจนหายเหนื่อยแล้วนิกก็ได้เดินทางไปที่ร้านธุรกิจถูกกฎหมายของเขาซึ่งเป็นคลับเล็กๆแห่งหนึ่งมีบาร์เหล้ามีวงดนตรีและมีโต๊ะอาหารชื่อย่อร้านของนิกคือ NYC และดูเหมือนธุรกิจนี้ของนิกก็กำลังเป็นไปได้ด้วยดีระหว่างที่นิกกำลังคุยกับลูกน้องอยู่นั้นชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่าแม็กก็ได้เดินเข้ามาหานิกจึงได้สั่งให้ลูกน้องในร้านออกไปก่อนซึ่งแม็กนั้นเป็นคนที่เป็นตัวกลางการจ่ายเงินและการขายของต่างๆที่ขโมยมาได้ให้กับนิกเขามาที่นี้เพื่อแจ้งข่าวและเสนองานใหม่งานที่จะได้ค่าตอบแทนมากกว่าทุกงานที่พวกเขาเคยทำมานิกจะได้คนเดียวเลยหน่อๆถึง4ล้านรายละเอียดงานก็คือเขาเล็งวัตถุโบราณชิ้นหนึ่งอยู่มันเป็นของโบราณวัตถุของยุโรปแต่ตอนนี้ตกไปอยู่ในมือของคนที่ไม่รู้ค่าของมันและปัจจุบันก็โดนยึดอยู่สถานที่ล่าสุดที่โบราณวัตถุนี้อยู่ก็คือกรมศุลกากรนิกที่ได้ยินก็ถึงกับส่ายหัวมันเป็นไปไม่ได้กรมศุลกากรไม่ใช่ที่ที่ใครก็เข้าไปปล้นได้แถมยังเป็นกรมศุลของเมืองมอนทรีออลเมืองที่พวกเขาอยู่ปัจจุบันโดยแม็กนั้นบอกว่าเขามีเส้นสายอยู่ภายในกรมศุลกากรเขาจะให้แผนผังทุกอย่างภายในนั้นกับพวกเรามันผิดกับกฎเหล็ก2ข้อที่นิกนั้นยึดถือมาโดยตลอด1คือทำงานคนเดียว2คือไม่ปล้นภายในบ้านเกิดนิกจึงตอบปฏิเสธงานนี้และเอาเพชรที่เพิ่งขโมยมาได้ไปให้กับแม็กและบอกว่าหาคนซื้อโดยด่วนจากนั้นนิกก็ได้กลับมาที่บ้านไม่นานไดแอนแฟนสาวของนิกก็ได้เข้ามาหาที่ห้องเพราะเธอเพิ่งเดินทางกลับมาจากการไปทำงานซึ่งไดแอนนั้นหลงใหลความเป็นคนธรรมดาของนิกแต่ไม่ธรรมดานิกจึงได้ถามกลับไปว่าแล้วถ้าเขาเป็นคนธรรมดายิ่งขึ้นล่ะเป็นแค่เจ้าของคลับ NYC ไม่มีอะไรมากกว่านั้นไดแอนยังจะหลงใหลเขาไหมซึ่งเธอก็บอกว่าก็ต้องขอคิดดูก่อนจากนั้นก็ได้ตัดภาพมาที่ตอนเช้า นิกได้มาส่งไดแอนไปทำงานเช่นเคย แต่ขากลับก็มีชายออทิสติกคนหนึ่งเดินเข้ามาถามทางนิก แต่ชายคนนี้กลับรู้ชื่อนิก และเขาก็เผยตัวตนออกมา ว่าตัวเขามีชื่อว่าแจ็คเป็นเจ้าหน้าที่กรมศุลกากรมาคุยกันหน่อย นิกเมื่อได้ยินดังนั้นจึงรีบเดินหนีทันที และมาหาแม็กเพื่อคุยเรื่องนี้ เพราะว่าก่อนหน้านี้นิกนั้นปฏิเสธงานนี้ไปแล้ว นิกนั้นโมโหมากที่แม็กไปบอกเรื่องของเขาให้แจ็คฟังจนแจ็คมาดักเขาที่หน้าบ้าน แม็กจึงพยายามบอกว่าแจ็คนั้นวางแผนไว้หมดแล้ว นิกก็แค่เข้าไปและไขกุญแจให้เขา งานดีๆแบบนี้หาไม่ได้อีกแล้วนะทันใดนั้นแจ็คก็ได้โผล่มาและบอกว่าตอนนี้เราไม่มีเวลาแล้ว ถ้าเราจะเริ่มต้องวางแผนกันตอนนี้ทำเอาทั้งนิกและแม็กนั้นอึ้งมากว่าแจ็คมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงทำให้นิกนั้นอารมณ์เสียแบบสุดๆ และเขาก็เดินหนีไปทันที แม็กก็งงเช่นกันว่าแจ็คมาอยู่นี้ได้ยังไง เพราะคำสั่งก็คือให้แจ็คนั้นรอรับสายจากเขาแค่นั้น ส่วนนิกตอนนี้เขากลับมาที่คลับ NYC สั่งให้บอดี้การ์ดตัวใหญ่คนหนึ่งเข้าไปจัดการกับแจ็คซะ ให้ลงมือข่มขู่แจ็คและให้แจ็คออกไปจากเมืองนี้ซะและเลิกมายุ่งกับเขาลูกน้องคนนี้จึงได้ติดตามแจ็คไปและได้เจอกับที่อยู่ของแจ็คแอบขึ้นไปบนห้องของแจ็คและจัดการแจ็คจากข้างหลัง เขาเริ่มข่มขู่แจ็คว่าให้แจ็คหนับไปจากเมืองนี้ซะและเลิกยุ่งกับนิกไม่อย่างนั้นแจ็คตาย แต่มันก็ผิดแผนนิดหน่อยเพราะว่าแจ็คนั้นเก่งมากๆ เขากระทืบลูกน้องของนิกซะเละก่อนที่จะขับรถลูกน้องของนิกกลับมาที่คลับของนิก ซึ่งนิกก็นึกว่าลูกน้องนั้นกลับมาจากทำงานแล้วจึงได้ไปเปิดประตูให้พร้อมกับถามว่าเป็นยังไงบ้าง ซึ่งแจ็คก็ตอบกลับมาว่าก็คงผิดแผนนิดหน่อย นิกนี่ถึงกับปวดหัวกับแจ็คเลยและถามว่าต้องการอะไร ซึ่งสิ่งเดียวที่แจ็คต้องการคือความไว้ใจจากนิกตั้งแต่แรก เขาจับตาดูกรมศุลมา 2-3 อาทิตย์แล้ว แผนผังมันซับซ้อนนิดหน่อยแต่งานนี้มันหมูมากๆ เขาสามารถจัดการกับระบบรักษาความปลอดภัยของกรมศุลได้ แค่ต้องการแค่คนเดียวเท่านั้นที่จะสามารถมาเปิดประตูเซฟให้เขาได้ก็คือนิก ให้นิกลองไปดูที่กรมศุลด้วยตาตัวเองก่อน ถ้านิกไม่ชอบใจและไม่ทำงานจริงๆ พวกเราก็ไม่ต้องโคจรมาเจอกันอีกเลยก็ได้ จากนั้นแจ็คก็ได้เดินออกไปทันที นิกจึงได้ลองไปดูที่กรมศุลกากรด้วยตัวเอง และนิกก็คาดไม่ถึงว่ามันมีความเป็นไปได้จริงๆ นิกได้เรียกแม็กเข้ามาหาที่ร้าน จากนั้นก็บอกแม็กว่าเขาจะรับงานนี้ แต่มีข้อแม้เขาต้องรับส่วนแบ่งจาก 4 ล้านเป็น 6 ล้าน เนื่องจากเขาต้องการเงินจำนวนนี้มาจ่ายค่าจำนองกับธนาคาร เพื่อเป็นเจ้าของร้านนี้เต็มตัว และต่อไปเขาจะเลิกทำงานแบบนี้ และเป็นเจ้าของร้านแบบคนธรรมดา นี่คืองานสุดท้ายและเขาจะขอถอนตัวจากวงการ แม็กจึงได้ตอบตกลงก่อนที่จะเรียกแจ็คมา ทันทีที่เจอกันนิกก็ยื่นคำขาดให้กับแจ็คทันที ว่าแจ็คต้องบอกทุกอย่างที่เขารู้มา ส่วนแผนนั้นนิกจะเป็นคนวางแผนเองทุกอย่าง นิกจะเป็นคนคุมงานนี้ทุกอย่างตั้งแต่ต้น และถ้าหากนิกรู้สึกว่าแจ็คปิดบังอะไร หรือแม้กระทั่งทำอะไรเกินหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย พวกเราก็จะเลิกแผนการนี้ทันที ซึ่งแจ็คก็โอเค นิกจึงได้เริ่มถามข้อมูล ของที่พวกเขาจะเข้าไปขโมยในครั้งนี้มันเป็นคทาของกษัตริย์ในฝรั่งเศส มันถูกสร้างขึ้นในปี 161 มูลค่าของมันนั้นประเมินค่าไม่ได้ และแจ็คก็เอาแบบแปลนของกรมศุลกากรออกมาให้มีทั้งหมด 3 ชั้น ส่วนระบบเวรยามและรักษาความปลอดภัยแจ็คเขาก็เฝ้าสังเกตมาเป็นอย่างดีแล้ว และจำได้ทุกอย่างแล้ว เนื่องจากแจ็คปลอมตัวเป็นไบรอันเด็กเอ๋อในสถานที่เลี้ยงเด็กสงเคราะห์ทางกรมศุลจึงได้รับไบรอันเข้าไปทำงาน โดยที่ไม่รู้เลยว่าตัวจริงก็คือแจ็คหน้าที่ของเขาที่อยู่ในนั้นคือผู้ช่วยนักการภารโรง เลยทำให้เขาสามารถสำรวจพื้นที่ได้อย่างอิสระ เวรยามของที่นี่ค่อนข้างจะมีน้อยและเป็นพื้นฐานมากด้านนอกมียามเฝ้าอยู่คนเดียว แถมทางเข้าออกก็มีทางเดียวคือทางลานจอดรถ ตอนเขาต้องเดินผ่านเครื่องสแกนแม่เหล็กอีกด้วย แต่เนื่องจากไบรอันนั้นเป็นเด็กออทิสติก พวกเขาจึงไม่ได้สนใจว่าไบรอันนั้นจะเอาอะไรมา พอแจ็คเข้าไปข้างในได้แล้ว เขาก็สามารถเข้าไปไหนก็ได้ในนั้น ทุกคนนั้นไม่ระแวงแจ็คเลย และก็มีนักการภารโรงคนหนึ่งที่มีชื่อว่าแดนนี่คอยดูแลแจ็คอยู่ตลอด เขาพร้อมช่วยแจ็คทุกอย่างที่แจ็คขอร้องเพราะค่อนข้างจะเอ็นดูแจ็คนั่นก็มาจากฝีมือการแสดงเป็นเด็กออทิสติกของแจ็คซึ่งปัญหาในแผนนี้มีอยู่อย่างเดียว สถานที่เก็บคทามันเป็นจุดบอด เนื่องจากตอนนั้นคทากำลังจะถูกขนส่งเข้ามาในประเทศแบบลักลอบ โดยการเอาเข้าไปในขาของเปียโนไม้ แต่แล้วเปียโนไม้หลังนี้ก็โดนศุลกากรจับเอาไว้ก่อน พวกเขาได้เอามาเก็บไว้ที่นี่ แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นตามมาคือปลวกแทะ แจ็คเขาที่รู้ข่าวว่ามีคทาถูกแอบซ่อนเอาไว้ในขาของเปียโน เขาจึงได้แอบเป็นไบรอันและเข้ามาทำงานที่นี่ อีกทั้งยังแอบปั๊มกุญแจทุกห้องของที่นี่ไว้อีกด้วย และประเด็นก็คือทางกรมศุลกลัวว่าปลวกจากเครื่องไม้พวกนี้มันจะลามไปที่อื่น จึงตัดสินใจที่จะเผาทิ้ง พวกเขาโยนทุกอย่างใส่เตาเผา และแจ็คเขานั้นสังเกตเห็นคทาที่อยู่ภายในขาของเปียโนจึงได้เรียกทุกคนเข้ามาดู เพราะกลัวว่าถ้าปล่อยให้คทาอยู่ในไฟแบบนั้นมันจะละลาย เจ้าหน้าที่กรมศุลจึงได้เอาขาเปียโนออกมา และค้นพบกับคทา พวกเขาเก็บรักษามันไว้อย่างดี และเอาไปไว้ที่ชั้นใต้ดิน เพราะพวกเขาไม่แน่ใจว่ามันคือคทาอะไร แต่คงมีมูลค่ามาก จึงเก็บมันเอาไว้ที่ใต้ดินก่อนเพื่อรอตรวจสอบ และใต้ดินนี่แหละที่มีการคุ้มกันแน่นหนาที่สุด เนื่องจากเคยตั้งเป็นบังเกอร์ศูนย์หลบภัยช่วงสงครามเย็น ปัจจุบันกรมศุลใช้มันสำหรับเก็บของที่มีมูลค่าสูงๆ ยาเสพติดและอาวุธร้ายแรง จึงเป็นสถานที่ที่มีการคุ้มกันแน่นหนาที่สุดคทาคงอยู่ภายในหีบสักใบภายในห้องนี้ และอีกอย่างหนึ่งภายในห้องนี้มันไม่มีกล้องวงจรปิด ที่เขาแน่ใจเพราะว่าภายในห้องมอนิเตอร์การจัดการกล้องวงจรปิดไม่มีภาพของห้องใต้ดิน พวกเขาต้องหาทางเข้าไปยังห้องใต้ดิน นิกจึงได้ขอแผนผังใต้ดิน หรือแผนผังของสาธารณูปโภคทุกอย่างที่พอจะหาได้ของกรมศุลรวมถึงเอกสารของรุ่นตู้เซฟเพื่อนำมาศึกษาก่อนที่จะเข้าไป ซึ่งแจ็คก็บอกว่าขอเวลา 2 วันเขาจะเอาข้อมูลพวกนี้มาให้ และจากนั้นตอนนี้ได้ถึงเวลาแล้ว พวกเขาได้แผนผังท่อระบายน้ำที่จะเชื่อมไปยังห้องใต้ดินของกรมศุลได้แล้ว โดยนิกเป็นคนลงไปและให้แจ็คบอกเส้นทางจากด้านบน แจ็คจะเป็นคนบอกนิกว่าเดินตรงไปเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวา และในที่สุดนิกก็ได้มาถึงใต้ห้องใต้ดินของกรมศุลกากรแล้ว นิกได้ใช้กล้องจิ๋วส่องขึ้นไปเพื่อดูต้นทางก่อน โดยตรงนี้นั้นเป็นท่อระบายน้ำและเขาก็เจอกับไฟตรวจจับและกล้องอินฟราเรดเมื่อได้ข้อมูลที่ต้องการแล้ว พวกเขาจึงเลือกที่จะถอยก่อนวันนี้แล้วค่อยลงมือวันหลัง แต่แล้วอยู่ๆกลับมีช่างไฟเข้ามายืนออกันอยู่ที่บริเวณประตูที่นิกนั้นเข้าไป แจ็คจึงรีบรายงานเรื่องนี้ให้กับนิกทราบ และให้นิกนั้นไปออกอีกทางหนึ่งมันเป็นท่อระบายน้ำใกล้ๆกับร้านอาหารแห่งหนึ่ง แจ็คได้ให้ลูกน้องของนิกไปจอดรถขวางทางเอาไว้ เพื่อให้นิกนั้นขึ้นมาได้อย่างสะดวก ส่วนแจ็คก็ดูต้นทาง แต่ตอนนั้นเองกลับมีตำรวจออกมาจากร้านอาหาร แจ็คจึงรีบเข้าไปคุยกับตำรวจโดยการทำท่าทีว่าถามทาง หลังจากที่เห็นนิกขึ้นไปบนรถและขับออกไปแล้ว แจ็คจึงได้ขอบคุณตำรวจและแยกมาทันที ตอนนี้นิกได้กลับมาที่ร้าน NYC เพราะนัดไว้กับไดแอน ไดแอนจะมาให้คำตอบกับนิก เรื่องที่นิกถามเธอก่อนหน้านี้ เธอมาเพื่อบอกว่าเธอนั้นจะย้ายเข้ามาอยู่กับนิก ถ้านิกสัญญาว่าจะวางมือจากวงการปล้น แต่ตอนนี้นิกกลับไม่สามารถสัญญาได้ เพราะนิกยังติดงานสุดท้ายอยู่งานของกรมศุลไดแอนจึงไม่พอใจนิกมาก นิกเป็นคนเสนอให้กับเธอเอง แต่นิกกลับเป็นคนทำไม่ได้เอง นิกพยายามขอโทษเธอและบอกว่างานนี้เป็นงานสุดท้าย แต่ไดแอนไม่ฟังเธอเดินจากไปทันที ตัดภาพมาที่วันต่อมา นิกได้กลับไปทำงานที่กรมศุลโดยสวมรอยเป็นไบรอัน แอบเข้าไปภายในห้องเก็บเอกสารและขโมยข้อมูลของตู้เซฟมา จากนั้นก็เอาข้อมูลตู้เซฟมาบอกกับนิก โดยนิกที่เห็นก็รู้ทันทีว่าเป็นตู้เซฟอะไร เพราะเขามีข้อมูลตู้เซฟพวกนี้ทุกตู้ และแจ็คยังได้บอกอีกด้วยว่าชั้นใต้ดินนั้นจ้างบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งชื่อว่า Ion Cash เป็นบริษัทรักษาความปลอดภัยที่รักษาความปลอดภัยให้กับหน่วยงานรัฐบาลมาหลายปีแล้ว ส่วนเส้นทางกันเข้าไปแจ็คก็บอกว่าไม่มีปัญหาสามารถพาเข้าไปได้ แต่ปัญหาที่ติดก็คือเขาไม่มีรหัสผ่าน รหัสน่าจะอยู่กับบริษัท Ion Cash นิกจึงได้โทรหาคนรู้จักคนหนึ่งซึ่งเป็นแฮกเกอร์ที่เก่งมาก ว่าพวกเขาต้องการรหัสผ่านสำหรับการยกเลิกระบบรปภและการเปลี่ยนรหัส และยังต้องการรหัสการปิดกั้นพื้นที่เฉพาะจุดโดยที่ไม่มีสัญญาณเตือน และในวันต่อมานิกก็เรียกแจ็คมาที่บ้านเพื่อมาดูต้นแบบของตู้เซฟที่เขาหามาได้ จากนั้นนิกก็บอกข้อมูลกับแจ็คที่เขารวบรวมมาเรื่องตู้เซฟเลยอันดับแรก พวกเราไม่สามารถใช้สว่านเจาะได้เพราะมันมีกระจก เพราะถ้าหากกระจกแตกตัวล็อกมันจะดีดออกและเราก็จะไม่สามารถเปิดประตูได้อีกต่อไป แต่เรื่องนี้นั้นไม่ต้องห่วงอะไรเพราะนิกเขาเตรียมรับมือไว้แล้ว ส่วนเรื่องของสัญญาณไฟตรวจจับและกล้องอินฟราเรดแจ็คบอกว่าเขาสามารถปิดได้ ในตอนนั้นเองเพื่อนของนิกก็ได้โทรมาบอกว่าเรื่องของรหัสผ่านมันมีปัญหา นิกไปหาเขาที่บ้านทันที และเพื่อนคนนี้ก็บอกว่าเขาแฮกระบบของ Ion Cat ได้ แต่เพียงแค่ไม่กี่นาทีเขาก็ถูกจับได้ และเจ้าหน้าที่ของ Ion Cat ก็แชทคุยกับเขา โดยพวกมันบอกว่าจะยอมให้รหัสผ่าน แต่ว่าแลกกับเงิน 50,000 ดอลลาร์ นิกคิดอยู่สักพักหนึ่งและตกลงทันที การแลกเปลี่ยนจะเป็นการเจอกันแบบตัวต่อตัวที่สวนสาธารณะ นิกให้แจ็คเป็นคนไปเจรจาและนิกก็คอยเฝ้าดูอยู่รวมถึงลูกน้องของนิกด้วย ตอนนั้นเองมีเจ้าหน้าที่ของ Ion Cat 2 คนเดินมา พวกเขาแลกเปลี่ยนเงินและรหัสผ่านกัน โดยแจ็คก็ส่งให้นิกและนิกก็ส่งให้เพื่อนตรวจสอบ การตรวจสอบนี้ค่อนข้างที่จะนาน ฝ่ายพนักงานของ Ion Cat ที่ขโมยข้อมูลมาให้ก็เลิ่กลั่กจนเกือบมีเรื่องกันเกิดขึ้น แต่สุดท้ายรหัสผ่านก็ตรวจสอบสำเร็จ มันเป็นรหัสจริง พวกเขาก็รีบแยกย้ายกันทันที คืนนี้แจ็คและนิกได้มานั่งคุยกันที่คลับของนิก ซึ่งนิกก็ได้สอนแจ็คเรื่องการรับงานว่าอย่ารับงานเสี่ยงไม่อย่างนั้นจะติดคุกเอาได้ ให้เลือกรับงานที่ปลอดภัยก่อนที่นิกจะขอตัวไปคุยกับไดแอนเพราะเธอนั้นมาหา วันต่อมาพวกเขาก็ได้มาวางแผนกันต่อว่าพวกเขานั้นจะปล้นยังไง เวลาที่แจ็คทำงานคือตั้งแต่เที่ยงคืนจนถึง8โมงเช้าส่วนเวลาที่รปภ.ละหลวมที่สุดและแจ็คจะสามารถเข้าไปได้ก็คือตี 5ภายในตี 5จนถึง8โมงเช้าก่อนที่แจ็คนั้นจะเลิกงาน พวกเขาต้องรีบทำงานให้เสร็จเปิดตู้เซฟและรีบออกมา โดยนิกเขาบอกว่าไม่มีปัญหาเขามั่นใจมากว่าจะเปิดตู้เซฟได้ภายใน 12 นาที หลังจากวางแผนเรียบร้อยพวกเขาก็ต้องมาเตรียมอุปกรณ์ แต่ลูกน้องของนิกก็เพิ่งได้ข่าวมาใหม่ว่าแท้จริงแล้วแม็กนั้นติดหนี้ชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่าเท็ดดี้และที่ดูเหมือนแม็กร้อนรนและอยากให้นิกทำงานนี้ก็เป็นเพราะว่าแม็กนั้นอยากเอาเงินไปใช้หนี้เท็ดดี้นั่นเอง นิกที่ได้ยินดังนั้นจึงอยากไปคุยเรื่องนี้กับแม็กแต่หน้าบ้านของแม็กกลับมีลูกน้องของเท็ดดี้เต็มไปหมดจึงได้แอบเข้าไปหลังบ้านแทนพร้อมกับคุยกับแม็กและได้รู้มาว่าแม็กนั้นติดหนี้เท็ดดี้อยู่4ล้านเขาไม่สามารถผลัดวันไปได้นานกว่านี้อีกแล้วไม่อย่างนั้นเท็ดดี้จะฆ่าเขาแน่และที่สำคัญเรื่องการปล้นคทาเท็ดดี้ก็รู้เรื่องนี้ด้วยเมื่อนิกได้ยินเขาก็ไม่พอใจทันทีเรื่องนี้มีคนรู้มากเกินไปและเขาจะยกเลิกปฏิบัติการแต่แม็กก็ได้ขอร้องนิกว่าให้ช่วยชีวิตเขาด้วยหลังจากที่ปล้นคทามาได้ก็เอาคทาไปขายเลยมันจะได้ทั้งหมด30ล้านแล้วค่อยแบ่งเงินให้เขาก็ได้ตัวเขานั้นขอแค่ใช้หนี้ให้กับเท็ดดี้ได้ก็พอทำให้นิกเลือกที่จะทำภารกิจครั้งนี้ต่อไปตัดภาพมาที่ฝั่งของแจ็คที่ทำงานอยู่ที่กรมศุลวันนี้ทางกรมศุลตัดสินใจติดกล้องวงจรปิดที่ชั้นใต้ดินใหม่2ตัวแจ็ครีบเอาเรื่องนี้มาบอกนิกทันทีทำให้ต้องเพิ่มแผนการการปิดและเปิดกล้องวงจรปิดเพิ่มเข้ามาในช่วงที่นิกเข้าไปและช่วงที่นิกออกแต่แจ็คนั้นคิดแล้วว่าเรื่องนี้มันอันตรายเกินไปมันเสี่ยงเกินไปซึ่งครั้งนี้นิกนั้นคิดต่างเขามองว่ามันเป็นโอกาสที่ดีที่สุดถ้าเราไม่ลงมือตอนนี้ก็จะไม่ได้อะไรเลยในที่สุดก็ถึงคืนที่พวกเขาต้องลงมือแจ็คได้เตรียมตัวไปเข้างานตอนเที่ยงคืนเขาได้เอาปืนซ่อนเอาไว้ที่วิทยุที่เขาจะชอบเอาเข้าไปอยู่เป็นประจำและก็ไม่โดนตรวจส่วนฝั่งของนิกก็เดินเข้าไปที่ท่อระบายน้ำเหมือนเดิมฝั่งแจ็คต้องแกล้งไปทำงานและเจาะระบบรักษาความปลอดภัยโดยใส่รหัสผ่านของบริษัทที่พวกเขาได้มาก่อนหน้านี้เพื่อคุมสัญญาณไฟและกล้องวงจรปิดแต่ในตอนนั้นเองแดนนี่คนที่เป็นหัวหน้าของแจ็คก็ได้ขอให้แจ็คทำงานช่วยเขาจนเสร็จก่อนแล้วค่อยไปซึ่งมันใกล้ถึงเวลานัดแล้วแจ็คจึงได้แกล้งทำน้ำยาหล่นและบอกว่าเขาจะไปเอามาเติมเขารีบวิ่งไปยังคอมพิวเตอร์และแฮกระบบจากนั้นก็รีบติดต่อกับนิกซึ่งตอนนี้นิกได้มาถึงด้านล่างของชั้นใต้ดินเขาได้เจาะพื้นและเข้ามายังชั้นใต้ดินได้สำเร็จซึ่งจุดที่เขาขึ้นมามันจะมีกรงที่ครอบเขาเอาไว้อยู่โดยกรงนี้จะมีอยู่ทุกที่และเขาต้องไปถัดอีก2กรงเพื่อจะไปหาคทานิกได้ใช้ครีมตัดกรงออกมาและจุดนี้เขาต้องเดินผ่านกล้องวงจรปิดโดยให้นิกปิดกล้องวงจรปิดตามที่นัดกันเอาไว้เมื่อแจ็คให้สัญญาณนิกรีบวิ่งไปทันทีในจุดที่กล้องวงจรปิดมองไม่เห็นพนักงานรักษาความปลอดภัยของกรมศุลเมื่อเห็นว่ากล้องนั้นเกิดขาดหายไปเขาก็ได้เคาะทีวีเป็นจังหวะเดียวกันกับแจ็คเรียกสัญญาณคืนมาเขาจึงไม่ได้สงสัยเพราะคิดว่าระบบคงขัดข้องเพราะเพิ่งติดตั้งใหม่จากนั้นนิกก็ค่อยๆเดินไปเพื่อไปหากรงที่มีคทาต่อแต่ทว่าก็มีกล้องอีกตัวหนึ่งที่เขานั้นต้องข้ามไปโดยเขาเลือกที่จะปีนและข้ามกล้องวงจรปิดพวกเขาทั้งสองคนทำงานแข่งกับเวลา แต่ตอนนี้แดนนี่หัวหน้าแจ็คก็เกิดสงสัยแล้วว่าทำไมแจ็คไปนานจัง เขาออกเดินตามหาแจ็คที่ห้องเก็บน้ำยาแต่ก็ไม่เจอแจ็คและเมื่อมาถามเจ้าหน้าที่ที่นั่งอยู่ในกล้องวงจรปิดก็บอกว่าไม่เจอเหมือนกัน ตัดภาพมาที่ฝั่งของนิก ตอนนี้เขาก็ได้ติดล้อเลื่อนไว้กับคานเหล็กที่อยู่บนเพดานห้อง และก็ได้เลื่อนตัวเองไปอยู่เหนือตู้เซฟได้สำเร็จ แผนต่อไปคือการปิดกล้องวงจรปิดเป็นเวลาทั้งหมด 12 นาที เพื่อให้นิกเจาะตู้เซฟและรีบหนีออกมา แต่แจ็คนั้นกลับไม่ยอมปิดกล้องวงจรปิดสักทีและเขาก็นั่งทำอะไรของเขาอยู่ไม่รู้ นิกนั้นรอนานมากและพยายามติดต่อแจ็คแต่แจ็คกลับไม่พูดทั้งที่ได้ยินเสียงนิก ฝั่งแจ็คก็ยืนยิ้มอยู่แบบนั้น สุดท้ายนิกทนไม่ไหวและบอกว่าเขาจะถอยแล้ว แจ็คจึงยอมพูดกับนิกว่าไม่เอาน่าเราทำกันมาถึงขนาดนี้แล้วเราทำได้และให้ทำต่อไปแจ็คได้ทำการปิดกล้องวงจรปิด นิกกลับเข้าสู่แผนเดิมโรยตัวลงไปบนหัวตู้เซฟและรีบทำการเจาะทันที แต่เป็นการเจาะจากด้านบนของตู้เซฟเพราะถ้าเจาะที่ประตูกระจกจะแตก หลังจากที่เจาะเป็นรูแล้วเขาก็รีบเติมน้ำให้เต็มตู้เซฟ ตัดภาพมาในฝั่งของแดนนี่หัวหน้าของแจ็คเขาก็ได้เดินเข้ามาจนถึงห้องที่แจ็คกำลังนั่งอยู่ แดนนี่ได้ยินเหมือนเสียงคนกดคีย์บอร์ดและกำลังจะเปิดประตูเข้าไป ทันใดนั้นแจ็คก็ได้โผล่ออกมา เขาไม่ได้เป็นเอออย่างที่แดนนี่เข้าใจ และแดนนี่ก็ตกใจมาก แจ็คได้บอกแดนนี่ว่าอย่าตุกติกและอย่าร้องเสียงดัง คุณไม่น่าเข้ามาที่นี่เลย ผมไม่อยากฆ่าคุณ แต่ถ้าคุณตุกติกผมก็ไม่มีทางเลือก แดนนี่ทำอะไรไม่ได้นอกจากจะพยักหน้า จากนั้นแจ็คจึงได้หันกลับไปที่คอมพิวเตอร์ และตั้งเวลานับถอยหลัง 5 นาที ในฝั่งเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยที่เห็นว่ากล้องวงจรปิดนั้นใช้งานไม่ได้ หัวหน้ารปภจึงบอกให้ลูกน้องโทรหาบริษัทไอออนแคทเข้ามาดูกล้องเดี๋ยวนี้ ซึ่งเขาก็ได้คำตอบว่าบริษัทกำลังจะส่งคนเข้ามาดูให้ แต่ทว่านี่มันนานเกินไป หัวหน้านั้นใจร้อนมาก และสั่งให้ลูกน้องลงไปดูที่ชั้นใต้ดิน ในฝั่งของนิกหลังจากที่เติมน้ำเต็มตู้เซฟแล้ว เขาก็ได้ใส่ระเบิดเข้าไป มันกลายเป็นระเบิดแรงดัน และผลักประตูตู้เซฟออกจากด้านในจนประตูนั้นหลุด นิกรีบคว้าคทาและกำลังจะวิ่งหนี แต่แจ็คกลับโผล่มาด้านหลังเขาพร้อมปืน และบอกให้นิกนั้นส่งคทามา แจ็คพูดเสียงแข็งและบอกว่าเขานั้นเอาจริง เพราะตัวเขานั้นรู้สึกว่านิกกับแม็กกำลังกดส่วนแบ่งเขาอยู่ ทั้งที่แผนนี้เขาเป็นคนริเริ่มถ้านิกให้เกียรติเขาตั้งแต่แรกอีกสักนิดแล้วก็เรื่องคงไม่เป็นแบบนี้ เขาจะเอาคทาและหนีไปคนเดียว จากนั้นก็สั่งให้นิกนั้นถอดโม่งออก นิกก็พยายามบอกกับแจ็คว่าเรากอดคอกันมาตั้งนานทำไมต้องมาทำแบบนี้ด้วย ซึ่งตอนนี้ก็ใกล้เวลา 5 นาทีที่แจ็คตั้งเวลาไว้ก่อนหน้านี้ ระบบรักษาความปลอดภัยมันจะดังและกล้องวงจรปิดจะกลับมา เมื่อแจ็คได้คทามาแล้วเขาก็ได้พูดทิ้งท้ายกับนิกว่านิกจะยืนยิ้มให้กับกล้องวงจรปิดหรือจะหนีไปทางอุโมงค์เหมือนเดิม หลังจากนั้นสัญญาณเตือนก็ได้ดังขึ้น กล้องวงจรปิดกลับมาทำงานได้อีกครั้งหนึ่ง นิกรีบใส่โม่งและรีบหนีไปทางท่อระบายน้ำ หัวหน้ารปภที่ได้เห็นกล้องวงจรปิดก็รู้แล้วว่าพวกเขาโดนปล้น สัญญาณฉุกเฉินที่ดังก่อนหน้านี้ก็ได้เรียกตำรวจมาแล้ว ลูกน้องของหัวหน้ารปภได้มาถึงชั้นใต้ดิน และก็ได้เห็นว่านิกกำลังลงไปที่ท่อระบายน้ำแต่พวกเขาก็ตามไปไม่ทัน ส่วนฝั่งของแจ็คเขาก็กลับมาทางเดิมที่เขาเข้ามา เอาคทาซ่อนไว้ในเสื้อทำความสะอาดของเขา และแกล้งปลอมตัวเป็นไบรอัน หัวหน้ารปภเมื่อเห็นไบรอันจึงบอกให้ไบรอันน่ะรีบหนีออกไปเร็วเพราะพวกเราโดนปล้นทำให้แจ็คในคราบไบรอันได้หนีออกไปได้แบบเนียนๆ เป็นเวลาเดียวกันกับที่แดนนี่ออกมาจากที่ที่เขาถูกขังเอาไว้ได้ เขารีบมาบอกหัวหน้ารปภ ว่าคนร้ายตัวจริงก็คือแจ็คแต่มันเป็นจังหวะเดียวกันกับที่ตำรวจมาพอดีหัวหน้ารปภจึงสนใจแต่ตำรวจและไม่ได้สนใจคำพูดของแดนนี่ทำให้แจ็คสามารถหนีออกมาได้และเปลี่ยนชุดก่อนที่จะรีบหนีไปส่วนในฝั่งของนิกก็เช่นกันเขาออกมาจากท่อระบายน้ำได้สำเร็จรีบเปลี่ยนชุดและรีบไปขึ้นรถหนีทันทีหน้าของนิกนี่เครียดมากเพราะเขาเสียท่าแจ็คเข้าให้แล้วก่อนที่เขาจะได้รับสายโทรศัพท์คนที่โทรมาก็คือแจ็คเขาโทรมาเย้ยหยันนิกที่นิกนั้นเสียท่าเขาและเขาก็คือผู้ชนะแต่นิกกลับพูดไปคำเดียวแน่ใจเหรอว่าชนะเขาแล้วลองดูในกระเป๋าสิแจ็คเริ่มหน้าถอดสีและเขาก็เริ่มเปิดกระเป๋าดูปรากฏว่ามันเป็นคาถาแต่มันเป็นคนละอันเขาลืมเช็คตอนที่ได้คาถามาจากนิกและคาถาที่แท้จริงก็อยู่ที่นิกนั่นเองนิกจึงได้ตอบกลับไปว่าคิดว่าชนะเขาตั้งแต่เมื่อไหร่คิดว่าเหนือกว่าเขาตั้งแต่เมื่อไหร่ล่ะแจ็คถึงกับเปลี่ยนน้ำเสียงและบอกว่านิกชนะแล้วนิกเหนือกว่าเขาและพวกเราต้องคุยกันใหม่นะไม่อย่างนั้นคุณถูกจับแน่นิกซึ่งนิกก็หัวเราะและบอกว่ามันไม่เป็นแบบนั้นหรอกร้านของเขาจ่ายภาษียังถูกต้องกล้องวงจรปิดก็ยังไม่เห็นหน้าของเขากรณีที่เกิดขึ้นคนที่จะถูกสงสัยมากที่สุดก็คือแจ็คถ้าเป็นเขาจะหยุดพูดและรีบหนีไปให้ไกลที่สุดยินดีที่ได้ร่วมงานด้วยนะและก็ได้ตัดสายไปซึ่งแจ็คก็หมดคำจะพูดเพราะเขานั้นแก้ตัวอะไรไม่ได้เลยและเขาก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปเรียกร้องเพราะหักหลังนิกก่อนและในเวลาต่อมาข่าวก็ได้ออกว่าผู้สงสัยในการปล้นกรมศุลกากรก็คือแจ็คส่วนอีกคนหนึ่งนั้นยังเป็นปริศนาและไม่มีหลักฐานการเชื่อมโยงใดๆเกี่ยวกับโจรคนนี้เลยแม็กที่นอนดูข่าวอยู่ที่บ้านเขาก็ได้ยิ้มออกมาเพราะนิกนั้นทำสำเร็จและเขาก็จะรอดชีวิตด้วยเช่นกันจากนั้นหนังก็ได้ตัดภาพไปหนังได้ตัดภาพมาที่นิกตอนนี้กำลังมารับไดแอนที่สนามบินหลังจากที่เขาเอาคาถาไปขายมาแล้วและได้เงินมาแล้วเขาทำตามคำสัญญาที่เคยให้ไว้กับไดแอนว่าเขานั้นจะวางมือกับเรื่องการปล้นทำให้ไดแอนตกลงที่จะมาอยู่กับนิกและเป็นเจ้าของร้านคลับแจ๊สแสนธรรมดาจากนั้นหนังเรื่องนี้ก็ได้จบไปครับในฝั่งของคะแนน IMDb ให้เรื่องนี้ไปที่ 6.8 คะแนนและในฝั่งของ Rotten Tomato นักวิจารณ์ให้ไปที่ 73% คนดูให้ไปที่ 67% ครับสุดท้ายหากทุกคนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับพบกันใหม่ในคลิปถัดไปขอบคุณทุกคนที่รับชมสวัสดีครับ